วันนี้หลากหลายอาชีพกำลังมองหาความมั่นคงทางการเงิน และพยายามหารายได้เพิ่มจากอาชีพประจำ แต่ถ้าพูดถึงการมีรายได้เป็นล้านบาทต่อเดือนจากงานที่ทำคงแทบเป็นไปไม่ได้เลย แต่วันนี้ธุรกิจไลออนมอลล์ค้นพบวิธีการสร้างความฝันของท่านให้เป็นจริงได้แน่นอน โดยนวัตกรรมของแผนรายได้ที่ง่าย ทันสมัยเป็นไปได้กับทุกคน ทุกอาชีพ สอดรับกับยุคสมัยนี้โลกยุคดิจิทัลแบบทุกวันนี้ ทุกคนฟังแล้วอาจมีคำถามเกิดขึ้นมากมายว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง เรามาลองฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ไลออน ผมจะมาเล่าแผนการสร้างรายได้ ที่มีโอกาสทำเงินเป็นล้านบาทต่อเดือนได้อย่างไม่ยากเลย โดยเรามีองค์ประกอบสำคัญ 3 ส่วนที่จะเป็นเหตุผลที่ทำให้ทุกท่านสร้างรายได้มหาศาลไปกับไลออนมอลล์ นวัตกรรมของสินค้าคุณภาพสูง เข้ากับยุคสมัย ขยายตลาดได้ง่ายในทุกกลุ่มเป้าหมาย มีแผนการสร้างรายได้ที่เป็นไปได้ ให้ผลตอบแทนสูง คำนวณแบบเรียลไทม์ไม่มีความเสี่ยงเลย เรามีระบบสู่ความสำเร็จที่เป็นระบบปฏิบัติการคอยช่วยสอน และสนับสนุนให้ทุกๆท่านสำเร็จไปพร้อมๆกันกับเรา ต่อไปนี้ผมจะมาเล่าแผนการสร้างรายได้ของ Lion Mall ให้ทุกคนได้เข้าใจมากขึ้น คุณอาจจะยังไม่แน่ใจว่าแผนรายได้นี้สามารถสร้างเงินมหาศาลแบบง่ายๆได้อย่างไร เชิญตามผมมาเลย ตำแหน่ง Pearl เพียงคุณเลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้เพียง 20 คะแนนขึ้นไป ซื้อครบ 300 คะแนนขึ้นตำแหน่ง Sapphire ซื้อ 1,000 คะแนนขึ้นตำแหน่ง Emerald ซื้อครบ 3,000 คะแนนขึ้นตำแหน่ง Diamond ทุกตำแหน่งสามารถซื้อสะสมขึ้นตำแหน่งโดยไม่จำกัดเวลา รหัสตำแหน่งทางธุรกิจ Lion Mall จะเป็นรหัสธุรกิจที่ทำได้ทั่วโลก หรือที่เรียกว่า One World One Code โดยใช้เพียงรหัสเดียว คุณสามารถสร้างรายได้จาก 3 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางที่ 1 โบนัสค่าแนะนำที่จ่ายสูงสุดถึง 120% จำนวน 5 ชั้น ช่องทางที่ 2 โบนัสบริหารสายงานซ้ายและขวาให้มากถึง 50% ของคะแนน ช่องทางที่ 3 โบนัสบริหารองค์กรหรือที่เรียกว่า Matching อีก 30% จำนวน 5 ชั้น มาดูช่องทางในการรับรายได้ช่องทางที่ 1 โบนัสค่าแนะนำที่จ่ายสูงถึง 120% ตำแหน่ง Pearl รับรายได้ค่าแนะนำ 50% ตำแหน่ง Sapphire รับรายได้ค่าแนะนำถึง 80% ตำแหน่ง Emerald รับรายได้ค่าแนะนำ 90% ตำแหน่ง Diamond รับรายได้ค่าแนะนำสูงถึง 100% คำนวณรายได้เห็นทุกวัน ไม่ต้องรักษายอดใดๆทั้งสิ้น แล้วผมจะมาคำนวณรายได้จากค่าแนะนำให้เข้าใจแบบง่ายๆ ดังตัวอย่างดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าคุณอยู่ตำแหน่ง Diamond แนะนำตำแหน่ง Sapphire 300 คะแนน คุณจะได้รับโบนัสค่าแนะนำ 300 บาท แนะนำตำแหน่ง Emerald 1,000 คะแนน คุณจะได้รับโบนัสแนะนำ 1,000 บาท แนะนำตำแหน่ง Diamond 3,000 คะแนน คุณจะได้รับโบนัสแนะนำ 3,000 บาทเลยทีเดียว รายได้ทุกข้อในช่องทางที่ 1 นี้ เพียงคุณไปแนะนำให้เพื่อนนักธุรกิจใหม่ของคุณ หรือสมาชิกใหม่ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆ แล้วก็สามารถเริ่มทำธุรกิจได้เลย ซึ่งสินค้าก็มีความหลากหลายคุณได้เลือกสรร เริ่มต้นง่ายๆ เพียงคุณแนะนำส่วนตัวกี่คนก็ได้ โดยต้องวางไว้ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ตัวอย่างเช่น วันนี้คุณมีคะแนนที่เกิดขึ้นทางด้านฝั่งซ้าย 80,000 คะแนน ด้านฝั่งขวา 150,000 คะแนน จะเห็นได้ว่าคะแนนฝั่งซ้ายจะน้อยกว่าคะแนนทางด้านฝั่งขวา ระบบก็จะนับ 80,000 คะแนนเป็นด้านฝั่งอ่อนทันที ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่ง Diamond ระบบก็จะนำคะแนนทางด้านฝั่งอ่อนทั้งหมด 80,000 คะแนน คูณด้วย 50% รวมเป็นเงินโบนัสที่คุณจะรับถึง 40,000 บาทต่อวัน รายได้ของคุณจะได้สูงถึง 1,200,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียว หลังจากนั้นระบบก็จะนำคะแนนฝั่งอ่อน 80,000 คะแนนมาลบออกจากคะแนนทางด้านฝั่งแข็ง 150,000 คะแนน ดังนั้นคะแนนฝั่งแข็งก็จะเหลือเพียง 70,000 คะแนน เก็บรักษาไว้ตลอดไม่ตัดทิ้ง เพื่อรอคำนวณจ่ายในวันถัดไป รายได้แต่ละตำแหน่งก็จะแตกต่างกันออกไปตามการลงทุนของธุรกิจ รายได้ข้อนี้จะคำนวณให้เห็นทุกวันเลย โดยไม่ต้องรักษายอด เรามาดูรายได้ช่องที่ 3 ต่อกันเลยนะครับ โบนัสบริหารองค์กรหรือ Matching 30% จำนวน 5 ชั้น Low Pass Up โบนัสข้อนี้สามารถทำรายได้มหาศาลอย่างไร้ขีดจำกัด ตำแหน่ง Sapphire Emerald และ Diamond จะได้รับ Matching ข้อนี้ชั้นแรกถึง 10% ส่วนตำแหน่ง Emerald รับโบนัสข้อนี้ 3 ชั้น และตำแหน่ง Diamond รับโบนัส Matching สูงถึง 5 ชั้นเลยทีเดียว โบนัสจากค่าบริหารองค์กรหรือที่เรียกว่า Matching นี้ ระบบจะทำการ Low Pass Up ให้ทั้งหมด โบนัสบริหารองค์กรนี้จะเข้ามาช่วยเรื่องการทำธุรกิจโตข้างเดียวได้อย่างดี ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ถ้าองค์กรทางด้านซ้ายไม่เกิดยอดธุรกิจเลย มีแต่ทางด้านขวาหรือเรียกว่าโตข้างเดียว คุณก็ยังได้รับโบนัสบริหารองค์กรข้อนี้ถึง 30% จำนวน 5 ชั้น โดยคุณรักษายอดเพียง 200 คะแนนเท่านั้นเอง คำนวณรายได้ทุกๆวัน จ่ายโบนัสทุกๆ 5 วัน ระบบจะคำนวณโบนัสให้คุณเห็นทุกๆวัน แล้วจ่ายตามรอบโบนัสทุกๆ 5 วันดังต่อไปนี้ รอบการคำนวณวันที่ 1-5 เราจะจ่ายโบนัสวันที่ 10 6-10 เราจะจ่ายวันที่ 15 11-15 เราจะจ่ายวันที่ 20 16-20 เราจะจ่ายโบนัสให้คุณวันที่ 25 วันที่ 21-25 เราจะจ่ายทุกๆสิ้นเดือน และวันที่ 26 ถึงสิ้นเดือน เราก็จะจ่ายโบนัสให้คุณในวันที่ 5 ของเดือนถัดไป Lionmall ยังมีตำแหน่งเกียรติยศ โดยนับคะแนนฝั่งอ่อนของทุกเดือน เพื่อประกาศเกียรติคุณให้กับคุณทุกคน ตั้งแต่ตำแหน่ง Lion Star ไปจนถึง Crown Ambassador โดยเฉพาะ 3 ตำแหน่งสุดท้าย คุณจะได้รับ All Sale จากยอดคะแนนที่เป็นยอดขายต่อปีทั่วโลกอีกด้วย นี่จะเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่เราจะได้ร่วมกันสร้างอนาคตไปด้วยกัน ถ้าคุณต้องการความสำเร็จที่รวดเร็วและยั่งยืน Lionmall คือโลกธุรกิจแห่งอนาคตที่ไร้พรมแดนที่ดีที่สุดในทศวรรษต่อจากนี้ เพราะ Lion Mall ให้คุณได้มากกว่าความสำเร็จ